สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นไข่ลูกพี่น้อง กับไข่ขาว โอ้ย ได้มาสามไม้ครับพี่น้อง ผักกับผักแกล้มหลายอย่างเลยครับ เอ้า บอกหลายอย่างครับพี่น้อง ยัดอย่างเดียวครับ มาแซ่บๆ บ่าวต้อมกันครับ มาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว กัมพูชา เวียดนาม ทั้งไกลทั้งไกล มาแซ่บๆ บ่าวต้อมกันครับ ป๊าด ที่โถพี่น้อง นี่เป็นปิ้งไข่ลูก อู้ย แบบเป็นโตเลยพี่น้องเนี่ย ขาผักแพวพี่น้อง ไข่ขาวพี่น้องมันเนี่ย อันนี้เป็นไข่ขาว เป็นตัวพี่น้อง ขมอำลำพี่น้อง ส่วนมันสิแซ่บพี่น้อง สำหรับบ่าวต้อม ยัดอย่างเดียว โอ้ แซ่บคักขนาดพี่น้อง เมนูนี้ ปิ้งไข่ลูก จิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ด แกล้มกับผักสดๆ นี่เข้ากันคักขนาดครับ ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมูมมามจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ